Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit three, It Was Great, in the topic of regular verb. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ซึ่งวันนี้เราจะเปลี่ยนหัวข้อในการเรียนแล้วเราจะมาเรียนเรื่อง regular verb วันนี้ค่อนข้างที่จะยากเลยแหละ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะ ในการทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ regular verb คืออะไรนะ เพราะฉะนั้น today we gonna use notebook and also student book before we get study นะคะ เดี๋ยวไปเตรียมสมุดแล้วก็เตรียมหนังสือเรียนให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะนักเรียน โอเค let's go. ช่วงที่ครูแพรอ่านข้อตกลงก่อนเรียนไปเตรียมมาเลยนะคะ ไปเตรียมสมุดแล้วก็หนังสือเรียนมาให้เรียบร้อยนะคะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียด จากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หน่วยการเรียนรู้ It was great แล้วดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้นะคะ วันนี้มีความพิเศษเพิ่มขึ้นคือศึกษาทฤษฎีเกี่ยวกับ regular verb แล้วก็มีการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม นะคะ มีการส่งงานไหม ไม่บอก เดี๋ยวไปดูกันที่ท้ายคลิปค่ะ อ่า มาดูกันนะคะ Word and sentences คำศัพท์และประโยคที่เกี่ยวกับสัตว์ทะเลเรียนแล้วนะคะ Number two ed or regular verb ตัวอันนี้เราจะเรียนข้อนี้นะคะ คือการเติม ed ท้ายคำกริยาค่ะ And number three did and didn't ยังไม่มาเราต้องเป็น regular verb ก่อนค่ะ โอเค มาดูเลยนะคะ regular verb คืออะไร regular verb ก็คือคำกริยาที่เราจะต้องเติม ed คราวนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะอ่ะนักเรียนจำได้ไหมคะว่าเรามีการเรียนกริยา สาม ช่อง กริยาในภาษาอังกฤษจะมีทั้งหมด สาม ช่อง ถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นในปัจจุบันเราจะใช้ช่องที่ หนึ่ง ถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นในอดีตเราจะใช้ช่องที่ สอง ป หก เราจะเรียนแค่ สอง ช่อง คือช่องที่ หนึ่ง และช่องที่ สอง ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว ช่องที่ สอง จะมี สอง แบบก็คือมี regular verb and irregular verb นะคะ คืออะไรมาดูกันนะคะ การเปลี่ยนรูปคำกริยาเป็น past tense ก็คือช่องที่ สอง นั้นมี สอง วิธี วิธีที่หนึ่งคือการเติม ed ที่ท้ายคำกริยาช่องที่หนึ่งเพื่อให้เป็นช่องที่สองแสดงถึงการเป็นอดีต อันนี้คือเราจะเรียนข้อที่หนึ่ง อีกรูปหนึ่งของกริยาช่องที่สองก็คือเปลี่ยนรูปไปเลย เราเคยเรียนกันไปแล้วครูแพรเคยให้นักเรียนท่องสมัยตอนโรงเรียนเปิดออนไซต์นะคะ เช่น eat ate eaten swim swam swum จำได้ไหมคะ drink drank drunk นี่จะเป็น irregular verb ทั้งสิ้นคือเปลี่ยนรูปไปเลย แต่วันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนรูปมาก เราจะแค่เติม ed แต่ใช่ว่ากริยาตัวไหนจะเติม ed ก็ได้ ไม่ใช่ มันมีหลักการเติม ed เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่ากริยาตัวไหนบ้างที่จะต้องเติม ed นะคะ โดยทั่วไปแล้วหลักการเติม ed ที่ท้ายคำกริยามีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง มาดูกันเลยนะคะ จดลงไปในสมุดด้วยนะคะนักเรียนเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ไปจนโตเลยนะคะคำกริยาโดยทั่วไป เมื่อเปลี่ยนเป็นคำกริยาช่องที่สองให้เติม ed ได้เลย ดังนั้นนักเรียนจะต้องมั่นใจตัวเองให้ได้ก่อนว่ากริยาตัวนี้ผันรูปใหม่ไหม เช่น drink drank drunk อย่างนี้เราจะไม่เติม ed เพราะเขาผันรูปเป็นช่องที่สองให้เรามาแล้ว แต่ถ้าไม่มีการผันรูปใดๆ ไม่ตรงกับกฎใดๆ ให้เติม ed ได้เลย เช่นคำว่า clean ก็เติม ed เป็น cleaned แปลว่าทำความสะอาดนะคะ help help ช่วยเหลือ wash washed จ้องหรือว่าดูเป็นต้นค่ะ ต่อนะคะข้อที่สองนะคะคำกริยาที่ลงท้ายด้วย e มี e อยู่แล้วง่ายเลย ให้เติมตัว d ต่อได้เลย อย่าลืมนะคะ ลงท้ายด้วย e อยู่แล้ว ให้เติม d ได้เลย เช่น like liked bake baked leave lived คราวนี้มาดูกันใหม่ like แปลว่าชอบ bake แปลว่าอบนะคะ แล้วก็ lived แปลว่าอาศัยอยู่ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของการที่ลงท้ายด้วย e แล้วเราเติม d เข้าไป ซึ่งยังมีอีกนะคะ ต่อนะคะคำกริยาที่เป็นคำพยางค์เดียว มีสระตัวเดียว และพยัญชนะตัวสะกดตัวเดียว ให้เติมตัวสะกดตัวท้าย เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัวก่อน แล้วจึงเติม ed เอาใหม่นะคะ อันนี้จะค่อนข้างที่จะยากหน่อย คำกริยาที่เป็นคำพยางค์เดียว มีสระตัวเดียว และพยัญชนะตัวสะกดตัวเดียว ให้เติมตัวสะกดตัวสุดท้ายเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัวก่อน แล้วจึงเติม ed ให้นักเรียนคิดแบบนี้นะคะ เป็นคำกริยาที่ออกเสียงแค่พยางค์เดียว แล้วมีสระเพียงตัวเดียวด้วย สระในภาษาอังกฤษมี ห้า ตัวคือ A E I O U แล้วสระตัวนั้นติดพยัญชนะตัวสุดท้าย ติดพยัญชนะตัวสุดท้ายไม่ได้หมายความว่าจะไปอยู่ข้างหน้าหรืออะไร เขาจะต้องอยู่ติดพยัญชนะตัวสุดท้าย เขาจะต้องอยู่หน้าพยัญชนะตัวสุดท้าย ถ้าเป็นอย่างนั้นให้หนูเพิ่ม พยัญชนะตัวสุดท้ายตัวนั้นเข้าไปอีกหนึ่งตัวก่อนแล้วค่อยเติม ed มาดูกันนะคะ stopped stopped ไม่ใช่ stop นะคะ stopped S T O P ใช่ไหมคะ ตัวสุดท้ายคือ P ข้างหน้าเป็น O มีสระตัวเดียวติด P แล้วก็เลยต้องเบิ้ลครูแพรชอบใช้คำว่าเบิ้ล เบิ้ล P แล้วก็เติม ed นะคะ ตัวต่อมา fit fit พยางค์เดียว ท้ายสุดเป็น T แล้วมีสระเพียงตัวเดียวคือ I ซึ่ง I อยู่ติดกับ T ก็เบิ้ล T แล้วเติม ed ตัวต่อมานะคะ plan ลงท้ายด้วย n พยางค์เดียว มีสระเพียงตัวเดียวคือตัว a เพราะฉะนั้นก็ต้องเบิ้ล n แล้วเติม ed ลืมแปลเลยนะคะ stopped แปลว่าหยุด fit แปลว่าพอดี plan แปลว่า วางแผนค่ะ วันนี้จะค่อนข้างยากนะคะ โอเค next อ่ะ คราวนี้ในหนังสือเขาบอกเลยว่า remember regular past form open your student book on page thirty-seven อีกครั้งหนึ่งนะคะ Open your student book on page thirty-seven ให้นักเรียนเปิดไปที่หนังสือเรียนหน้า สามสิบเจ็ด นักเรียนจะเห็นเลยว่าฝั่งขวามือข้างล่างหน่อยนะคะ คำศัพท์พวกนี้เป็นคำศัพท์สำคัญนะคะ ที่นักเรียนจะต้องจำแล้วเป็น regular verb ทั้งสิ้น คือต้องเติม ed ทั้งสิ้นนะคะ อ่านตามครูแพรนะคะ listen จำให้ได้นะ ออกสอบหมดเลย listen แปลว่า ฟัง clean ทำความสะอาด watched ดู played เล่น visit เยี่ยมเยียน watered รดน้ำต้นไม้ talked พูด wanted ต้องการ chat พูดคุยค่ะ อาจจะมีบางคำที่การอ่านผิดเพี้ยนกันไปนะคะ เพราะว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษบางคำสามารถอ่านได้มากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ โอเค อย่าลืมนะคะ มีทั้งหมดกี่คำ one two three four five six seven eight nine nine words นะคะ ออกสอบทั้งหมดนะคะ นักเรียนเป็น regular form คือเติม ed ทั้งสิ้นค่ะ อ่า มาดูกันนะคะ นักเรียนจะเห็นเลยเดี๋ยวให้สองฝั่งก่อน วันนี้เราจะโฟกัสแค่ข้อ สาม เพราะเป็นการฝึกเขียนนะคะ คำสั่งคือ listen and match then make sentences อีกครั้งหนึ่งนะคะ listen and match then make sentences คือให้ฟังแล้วก็ให้จับคู่นะคะ แล้วก็ทำให้เป็นประโยคที่ทำไมคะ สมเหตุสมผลกันนะคะ นักเรียนมาดูข้อที่หนึ่งก่อน เรามาอ่านพร้อมกันก่อนนะคะ Jack and his family visit เมื่อกี้สอนแล้ว visit แปลว่าเยี่ยมเยียน ใช่ไหมคะ แจ็คกับครอบครัว เดินทางไปเยี่ยมหรือว่าไปเดินทางไปไหนนะคะ ดูเอาไว้นะคะ จุดจุดจุด Number two Jack played with the fish อะไรเอ่ย แจ็คเล่นกับปลา แล้วอะไรต่อคะ Number three Jack watched เป็นยังไงคะ แจ็คดูอะไรคะ Number four The diver played นักประดาน้ำเล่น เล่นอะไรอ่ะ And the last one number five The starfish the jellyfish and the seahorse were ปลาดาว แมงกระพรุน และม้าน้ำ อยู่ที่ were นะคะ เหมือน is am are คือแปลว่าเป็น อยู่คือ คราวนี้มาดูฝั่งขวามือค่ะ ข้อ A ก่อน In the touch tank In the touch tank นักเรียนรู้จัก touch tank ไหมคะ touch tank ก็จะคล้ายๆกับ ตู้ปลาแต่เป็นตู้ปลาขนาดเล็กน้ำตื้นที่เราสามารถไปยืนเกาะขอบดูได้เลย อันนั้นเรียกว่า touch tank นะคะ ข้อ B at the coral reef ที่ไหนคะ ปะการังใช่ไหมคะ C the aquarium เป็นยังไงคะ ก็ aquarium เนาะ ต่อนะคะ the sharks the sharks ปลาฉลาม ข้อ E with the fish with the fish เป็นยังไงคะ สักอย่างกับปลาอ่ะมาดูกัน จริงๆ แล้วสามารถเปิด audio ให้ฟังได้ แต่นี่เป็นเรื่องราวของการจับคู่การเขียนที่มีความสอดคล้องกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมาดูกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง Jack and his family visit Jack กับครอบครัวไปไหนคะ Jack and his family visit the aquarium Jack กับครอบครัวไป aquarium นะคะ Jack play with the fish in the touch tank. แล้วแจ็คก็ทำไมคะ แจ็คเล่นกับปลาที่ครูแพรเคยสอนแล้ว คล้ายๆอควาเรียมสามารถเข้าไปดูปลาในระยะใกล้ได้นะคะ เหมือนกับเป็นตู้ปลาน้ำตื้นอย่างเงี้ยนะคะ Number three Jack watch Jack watch Jack ทำไมคะ Jack watch the sharks ซึ่งแจ็คก็ดูทำไมคะ ปลาฉลาม Number four The diver played with the fish. แล้วก็มีนักประดาน้ำทำไมคะ เล่นอยู่กับปลาใช่ไหมคะ And the last one, number five. The starfish, the jellyfish, and the sea horse were at the coral reef. แล้วก็มีปลาดาว ปลากระเบน ม้าน้ำทำไมคะ อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ปะการัง เพราะว่าปะการังจะเป็นที่หลบภัยของสัตว์น้ำตัวเล็กๆ นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเป็นการสอนการเรียบเรียงประโยคแล้วที่สำคัญอย่าลืมนะคะ regular verb การเติม ed นะคะนักเรียน Okay guys, how's about today? Don't forget to review about regular verb before finish the job นะคะ วันนี้ค่อนข้างที่จะยากเพราะเป็นหลักการเติม ed จำให้ได้หลักการจำให้ได้นะคะ เดี๋ยวหมดคลิปนี้ไปนะคะ ผู้ปกครองสามารถทบทวนนักเรียนอีกครั้ง รวมถึงคุณครูปลายทางสามารถจบคลิปแล้วก็ทบทวนนักเรียนหลักเกณฑ์การเติม ed อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ Okay guys, and I will see you next class and you can contact me follow this นะคะ ติดต่อได้ตามช่องทางนี้เหมือนที่เคยแจ้งไว้ Facebook YouTube แล้วก็ ไลน์ นะคะ Have a great day everyone. See you next class. สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ